สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มี่จะพามาเช็คสถานะ เพจนะคะ ว่าเพจของเราเนี่ยยังสามารถใช้ยิงแอดโฆษณาได้หรือไม่ หรือว่า เพจของเราโดนจำกัดไปแล้วนะคะ เขาสามารถเช็คได้สองช่องทางนะคะ ช่องทางแรกนะคะ เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ มาที่บัญชีโฆษณานะคะ อ่า พอเข้าบัญชีโฆษณานะคะ ข้อดีของการเช็คผ่านบัญชีโฆษณาคือเราจะเห็นได้ทุกเพจที่เราเป็นผู้ดูแลนะคะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ เข้ามาตรง ขีดสามขีดใต้บ้านนะคะ แล้วเข้ามาตรงนี้ค่ะ คุณภาพบัญชีนะคะ กดเข้ามาเลย อ่าพอเข้าคุณภาพบัญชีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะคะ เพจวงเล็บเจ็ดก็คือ คนนี้ดูแลอยู่เจ็ดเพจนะคะอ่าตัวนี้โชว์ขึ้นมาสามเพจนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่า เพจมันหายไปไหนนะคะอ่าเห็นคำว่าดูเพิ่มเติมไหมคะ กดเลยนะคะ นี่ไง มาครบแล้วสามเพจนะคะเพจที่โดนจำกัดนะคะ เขาจะมีตัวล็อกอยู่ค่ะ นี่ มีกุญแจล็อกแบบนี้นะคะ คือเพจที่ Facebook จำกัดไว้ค่ะ ไม่ให้ลงโฆษณานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงจำกัดนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ นี่เขาก็จะบอกว่าเพจนี้นะไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยทำโฆษณาถูกปฏิเสธมากเกินไปนะคะ หรือพยายามหลบหลบเลี่ยงกระบวนการตรวจสอบนะคะ ก็คือไปผิดนโยบายเขานั่นเองนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ส่งร้องแย้งนะคะ ให้เรามาดูตรงนี้ค่ะ สิ่งที่คุณทำได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ส่งร้องแย้งนะคะ เขาจะมี ปุ่มสีน้ำเงินขึ้นตรงนี้ค่ะ ว่าให้ส่งร้องแย้งนะคะ แต่ของมี่ตรงนี้คือส่งร้องแย้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เขาตอบกลับมาคือถูกจำกัดถาวรนะคะ ก็คือ เป็นคำตัดสินชี้ขาดมาแล้วนะคะ นี่เขาบอกว่านี่เป็นคำตัดสินชี้ขาดแล้วนะคะ ถ้าเขาพูดแบบนี้แสดงว่าไม่คืนเพจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ่งที่เราทำได้คือไปทำเพจใหม่นะคะ โดนปิดเพจดีกว่าโดนปิดบัญชีนะคะอ่ะ แล้วก็มาดูอีกทางหนึ่งนะคะที่สามารถ ตรวจสอบ ได้เหมือนกันนะคะอ่า โดยเข้ามาทางนี้ค่ะ เรามาตรงเพจนะคะ ด้านซ้ายมือเนาะนะคะ เราอยากตรวจสอบเพจไหนเราเข้าเพจนั้นเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะมีเอาเพจวิตามินสลายฝ้านำเข้านะคะ สิ่งที่เราจะเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ เลื่อนด้านซ้ายมานะคะ หาคำว่าศูนย์โฆษณาอ่ะกดเข้าไปเลยค่ะ ศูนย์โฆษณานะคะ นี่นะคะ ถ้าเพจเขาขึ้นแบบนี้นะคะ กดมาแล้วนะคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แสดงว่าเพจเราถูกจำกัดนะคะ เราสามารถกด see detail เข้าไปดูนะคะว่าทำไมเขาถึงจำกัดเพจเรานะคะ นี่เขาก็จะบอกว่าเราผิดนโยบายนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเรามาดูสิ่งที่เราทำได้ ถ้าขึ้นปุ่มสีน้ำเงินนะคะ เราสามารถส่งร้องแย้งได้นะคะ นี่นะคะก็คือวิธีเช็คนะคะ ถ้าใครไม่ขึ้นสีเหลืองแบบนี้แสดงว่าเพจนั้นสามารถใช้งานได้นะคะ วิธีดูว่าเพจของเรานะคะละเมิดเออละเมิดนโยบายไปแล้วเยอะไหมนะคะ มาที่คุณภาพบัญชีแล้วกดบัญชี Facebook นะคะ นี่มาที่คุณภาพบัญชีนะคะ แล้วเราจะเห็นตรงนี้นะคะ ชื่อบัญชีนะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะเจอหน้าบัญชีโฆษณานะคะ ให้เรามาดูด้านขวามือนะคะ เขาจะขึ้นภาพรวมของการละเมิดนะคะ ทั้งหมดเนาะนะคะ นี่ของมี่นะคะ เพจมี่นะคะ นี่ Facebook เขาตรวจสอบย้อนหลังหกเดือน อืม บัญชีนี้นะคะ เพจเนี่ยทำผิดนโยบายไป สี่สิบเอ็ด ครั้ง อืม แอด Facebook นะคะทำผิดนโยบายเกี่ยวกับส่วนบุคสุขภาพส่วนบุคคลไปห้าครั้ง อ่า ลักษณะส่วนบุคคลไปสองครั้งนะคะ ระบบหลีกเลี่ยงหนึ่งครั้งนะคะ การปฏิบัติต่อธุรกิจที่ยอมรับไม่ได้นะคะหนึ่งครั้งแล้วก็อวดอ้างเกินจริงหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำผิดนโยบายเยอะขึ้นเยอะขึ้น เมื่อมันถึงจุด limit ของ Facebook Facebook เขาจะมองว่า อ้าว เนี่ยฉันเตือนไปแล้วนะ ทำไมเธอยังทำอีก เนี่ยเธอละเมิดเยอะเกินไปแล้วนะ พอถึงจุดนั้นนะคะ เขาจะปิดเพจเราเลยนะคะ แล้วก็จะตามมาปิดบัญชีด้วยนะคะ อันนี้คือ อย่าทำละเมิดนโยบายเขาเยอะเกินนะคะ ยิ่งทำละเมิดนโยบายผิดซ้ำๆซากๆนะคะ ซ้ำๆเดิมๆนะคะ เราก็จะโดนปิดทั้งเพจปิดทั้งบัญชีเลยนะคะ อันนี้เราลองไปตรวจนะคะสำรวจของเราดูเนาะแล้วสิ่งที่เรานะคะ สมมุติว่าเราโดนปิดเพจ สิ่งที่เราต้องทำคือ หนึ่งนะคะ ไปล้างเพจอ่าล้างเพจย้อนหลังหกเดือนเลยค่ะ โพสต์ไหนที่มันสุ่มเสี่ยง โพสต์ไหนที่ผิดนโยบาย โพสต์อ่ารีวิว โพสต์เลขพัสดุนะคะ โพสต์แชทของลูกค้ารีวิวต่างๆนะคะ เราไปลบได้นะคะ ลบออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยไปส่งร้องแย้งนะคะ เหมือนเราเอาเพจเรานะคะ ไปใส่ตะกร้าล้างน้ำใหม่นะคะ ล้างให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วเราค่อยส่งร้องแย้งนะคะ มันก็จะมีโอกาสได้เพจคืนนะคะ แล้วสิ่งต่อมาที่เราต้องทำเลย สร้างเพจใหม่รอเลยค่ะนะคะ ยิงแอดเพจใหม่รอเลยค่ะ เพราะว่าเพจพวกนี้จะค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ กว่าจะได้คืนนะคะ ล่าสุดเนี่ยของมี่นะคะ กว่าจะได้คืนหกเดือนเลยนะคะ ถ้าเรามัวแต่รอหกเดือนนะคะ เราไม่ได้ทำมาหากินแน่นอนนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ